สวัสดีครับ ตอนนี้พี่ก็อยู่กับร้านสายฟ้านะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาทุ่มหมดตัวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อในส่วนของนี่ Kitsune นะครับ มัน 50 เครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่สมัครเนาะก็ไปสมัครกันก่อน หลังจากนั้นก็เข้ามาในเว็บนี้นะครับ แล้วก็ให้น้องไปเติมเงินนะครับ แล้วก็กดที่อั่งเปานะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมสักครู่หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็เติมมา 300 เครดิตนะครับ วันนี้มาจัดหนักจัดเต็มกันเลย 50 เครดิตถ้าได้มาสักตัวหนึ่งก็คุ้มแหละ ในงบ 300 นะ เพราะแบบราคามันอยู่ที่ประมาณ 300 แหละนะครับ 300 กว่า 400 อะราคา ยิ่งเป็นเมกาหรือว่ายักษ์แท้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอลองดูนะครับ แต่ตัวละ 50 ได้ประมาณสักหกตัว ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว นี่เป็นกล่องสุ่มนะครับ เราสุ่มกันก่อน สักหกไปเลย ทีเดียวไปเลย หกกล่องนะครับ ถ้าได้ก็เดี๋ยวจะไปแจกให้นะครับ ถ้าได้กี่ตัวเราแจกให้ประมาณ ถ้าได้สองตัวขึ้นแล้วกัน จะแจกให้ไปเลยหนึ่งตัวนะครับ นะครับ อันนี้หกตัวเนาะ ระบบเลย กดไป เรียบร้อย สั่งซื้อสำเร็จ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะได้สักกี่ โอเคครับ นี่เลยครับ รอบแรกพี่กล่องสุ่มรางวัลรอบแรกไม่ได้รับ แล้วก็รอบที่สองคุณได้รับ Kitsune นี่หนึ่งตัวเลยนะ ได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กล่องสุ่ม เฮ้ย ได้รับอีกสองตัว อันนี้คือติดๆกันเลยครับ เนี่ย รอบแรก รอบสอง แล้วก็รอบสาม รอบแรกไม่ได้ รอบสองได้ รอบสามได้ แล้วก็รอบสี่ไม่ได้ รอบห้าไม่ได้ แล้วก็มาได้อีกทีรอบที่หกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าในเกมมันจะได้ Kitsune ตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะครับ โอเคครับ Kitsune โคตรใหญ่นะครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เม้นต์มาเลยว่าอยากได้ Kitsune นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้ อันนี้น่าจะเป็น Kitsune ยักษ์แท้นะครับ โคตรตึง เอ้ย ไม่ใช่ยักษ์แท้ดิ เมกานะครับ แต่น้ำหนักโคตรใหญ่อะ